ทุกคนวันนี้เราไม่ได้ชง matcha นะครับ เพราะว่ามีภารกิจที่เราจะต้องมาทำคือการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดเราก็ต้องไปแวะที่นี่เลยครับคาเฟ่อเมซอนได้ข่าวว่าเขามี matcha พรีเมียมจากเมืองนิชิโอะนะครับออกใหม่มาเลยนะ วันนี้เราก็สั่งมาหนึ่งแก้วเป็นแบบ เพียวไม่หวานนะครับได้มาแล้วนะครับ นี้เราก็มาลองชิมกัน รสชาตินะครับก็คือดีเลยนะครับ เป็นโทนสาหร่ายนะครับ มีความคาวแบบน้ำทะเลตามสไตล์ matcha จากเมืองนิชิโอะนะครับสดชื่นแล้วเราก็ไปทำภารกิจต่อคือการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับและบ้านนักเรียนก็มีหลากหลายที่เลยนะครับ ทั่วจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ มีที่อยู่ไกลบ้าง แล้วก็ใกล้บ้างเนาะก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับ ก็มีความสุขกับการได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนได้เห็นว่าเขาเป็นอยู่ยังไงนะครับ เยี่ยมบ้านนักเรียนเสร็จแล้วนะครับก่อนกลับนะครับ เราก็แวะซื้อทุเรียนกันสักหน่อยนะครับโอ้โหใหญ่มากนะครับ ลูกนี้ ประมาณ 3 โล